อยากรู้ไหมว่าเพื่อนใน Line OA ของคุณ add มาจากช่องทางไหนบ้าง วันนี้ Line สามารถให้คุณสร้างลิงก์แล้วก็ QR code ได้ใหม่เองนะคะ เพื่อที่จะแยกได้ว่าเพิ่มเพื่อนจากลิงก์ A กี่คนลิงก์ B กี่คนลิงก์ C กี่คนตามที่คุณสร้างไว้ได้เลยนะคะ วิธีการง่ายมากเข้าไปที่เมนูเครื่องมือสำหรับการเพิ่มเพื่อนที่อยู่ด้านล่างซ้ายมือนะคะ ในแถบเมนูนะคะ แล้วก็ไปทางขวามือนะคะ เลือกตั้งค่าช่องทางการเพิ่มเพื่อนนะคะ เราข้ามด้านบนไปก่อนนะคะ มาดู 3 ช่องด้านล่างนะคะ ตรงนี้เนี่ยให้คุณใส่ข้อมูลตามช่องทางที่คุณจะเอาลิงก์หรือ QR code ไปแปะไว้นะคะ ช่องแรกช่องทางการเพิ่มเพื่อนนะคะ คุณจะเอาลิงก์นี้ไปแปะไว้ที่ไหนนะคะ ก็ใส่ไปได้เลย เขาจะมีตัวอย่างมาให้เช่นเว็บไซต์หรือร้านสาขา 2 นะคะ ช่องที่2เนี่ยที่มาเราจะเอาลิงก์นี้ไปวางไว้ที่ไหนนะคะ เช่นไปแปะไว้ที่แบนเนอร์หลักของเว็บไซต์นะคะ หรือจะเอา QR code ไปวางข้างแคชเชียร์ก็ใส่ไปได้เลย ช่องที่ 3 แคมเปญนะคะ ช่วงเวลาที่เราจะใช้ลิงก์นี้หรือ QR code นี้นะคะ เช่น Christmas Sale นะคะ หรือว่าลดราคารับปีใหม่รับสงกรานต์อะไรต่างๆนะคะ ใส่ข้อมูลให้ครบค่ะ จากนั้นกดตั้งค่า พอกดตั้งค่าเรียบร้อยนะคะ ระบบจะขึ้นทั้งลิงก์ทั้ง QR code แล้วก็ปุ่มที่ระบบสร้างขึ้นมาให้ใหม่เนี่ยสำหรับช่องทางและแคมเปญที่คุณเลือกไว้โดยเฉพาะ คุณสามารถคัดลอกแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ นิดนึงนะคะ ตรงนี้ให้คุณคัดลอกลิงก์แล้วก็ QR code พวกนี้เนี่ยเก็บไว้นะคะ เพราะเมื่อคุณกดปิดหน้าต่างนี้ไปเนี่ยหน้านี้จะหายไปทันทีเลยนะคะ ไม่สามารถกลับมาเอาลิงก์หรือ QR code ได้อีกแล้วนะคะ คุณสามารถดูรายละเอียดเกี่ยวกับช่องทางการเพิ่มเพื่อน จากลิงก์ที่คุณเพิ่ง generate ขึ้นมาโดยเฉพาะเนี่ยเข้าไปที่ข้อมูลเชิงลึกนะคะ ไปที่คำว่าเพื่อน แล้วก็ช่องทางการเพิ่มเพื่อนค่ะ หน้าตาของรายงานจะขึ้นมาหน้าตาคล้ายๆ แบบนี้เลยนะคะ ช่องทางเว็บไซต์แล้วก็จะแยกตามที่มาแล้วก็แคมเปญตามที่คุณตั้งค่าไว้นะคะ ลองไปใช้กันได้นะคะสำหรับใครไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีๆจากเซลสกีแล้วก็ DigitalTips นะคะ สามารถกดติดตามเราไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ